สวัสดีบัตรคอนสีแจ้งครับพี่น้องครับตี 4กว่าตี 5ครับ มานี่มารอบบัตรก่อนสิแจ้งครับก่อนเราสิเดินทางไป นวนครครับ นวนครขึ้นจังหวัดปทุมเนาะครับเนาะจังหวัดปทุมธานีครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วครับ อาจารย์เวทีอาจารย์ทีมงาน บหลับบนอนกำลังรื้อเวทีครับ รื้อเวทีแล้วพี่น้องมื้อนี้เลิกตี 4ครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางไกล เลิกตี 4ก็สิได้เดินทางก็สิแจ้งพอดีแหละพี่น้อง เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ลูกๆแดนเซอร์อาบน้ำขนลัง ครับผม ขนลังขึ้นรถ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แรงนี่อลังการเด้อพี่น้องเอ้ยนวนครนี่ครับงานใหญ่เด้อพี่น้อง เพชรสหรัฐใส่สุดเพชรเด้อ ได้ยินแต่ว่าเพชรสหรัฐ ใส่ชุดเพชร แนวใดอีกเนาะเนาะแนวใดอีกเนาะ <laughs> เอา ทีมไม่หลับไม่นอน สุดยอดอีหลีครับ มื้อนี้เป็นมื้องานหนักเลย มื้อนี้เป็นมื้องานหนักครับพอดีเก็บแล้วก็สิ แจ้ง แจ้งก็สิ เดินทางก็สิ200เกือบ300กิโลครับเดินทางก็ประมาณ3-4 ชั่วโมง4ชั่วโมงต้องมีแหละครับ4รถคอนวอยแล่นได้ก็สิประมาณ4ชั่วโมง4ชั่วโมง น้อยๆเนาะแต่ว่ารถบัสผมเนี่ย บวกไปเลย5 ถึง 6 ชั่วโมง <laughs> บายบายหมดแล้วพี่น้อง บายบายมันมีหลายเส้นทางให้เลือกวิ่งครับ มีหลายเส้นทางให้เลือกวิ่ง ผมก็สินี่ละ แล่นทางด่วนนี่แหละครับ ฉะเชิงเทรามอเตอร์เวย์ ครับหมายเลข 7ก็สิลัดใส่ หมายเลข 9นะครับ ออกคลองหลวง ครับ ออกคลองหลวง ครับ นี่ครับลูกๆเพิ่นเก็บลังเลยครับ เก็บลังใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเพิ่น ครับ โอ้
นี่ไงพัดลม
คันของพยุทธแล้วหรือบ่ลูก คันของพยุทธแล้วหรือบ่ คันนู้นเสร็จหรือยังเดี๋ยวแล้วคันนี้เนาะ ประมาณ 20 นาทีก็ น่าจะแล้วครับ เกือบ 20 หรือ 30 นาที เสร็จแล้วลูกๆก็จะไปอาบน้ำนะครับเนาะ ตีไปอีกนิดๆก็คืออีก1 ชั่วโมงครับ มื้อนี้แถวนี้บ่มีอาหารครับ ก็น่าจะปตท.ครับ ก็น่าจะปตท.โอ้บาดปลาเอกติดเครื่องแล้ว เดี๋ยวบาดปลาโกก็สิไปร่วมเครื่องคือกันครับ ของผมสิติดดนกว่าหมู่นี่ครับรถถุงลม สองคันนี้มันเป็นรถแหนบครับ ติด5 นาทีเพิ่นก็ไปได้แล้ว ของผมต้องมีครับไม่ต่ำกว่า15หรือ20 นาที อันนี้รถแม่ลำไย แม่ลำไย แม่ลำไย ด้านหลังน่ะรถป๋าเอก ครับ ป๋าเอกโนนารายณ์ เนี่ยรถป๋าโก้ครับ ป๋าโก้ ลูกๆบ่ทันเอาถังขึ้นอยู่ พอหลอดบ่ทันได้เข้า คนนี้หลอดเราไปอาบน้ำอยู่ ว่าอาจารย์นักดนตรีวันไปแล้วพี่น้องนี่ครับ รถอาจารย์นักดนตรี วันไปแล้ว ติดเครื่องแล้วครับ อาจารย์นักดนตรีติดเครื่องแล้ว2547ครับรถอาจารย์นักดนตรี ข่าวออกมาว่าหมอชิตนี่สิบ่ได้ให้ไปแสดงแล้วเด้อพี่น้อง มีคนร้องเรียนครับกรุงเทพครับเขตกรุงเทพนี่นะสิเจอทุกเขตหมอชิตเริ่มก่อนหมู่ครับ จตุจักรเริ่มก่อนหมู่แล้วครับ หมอลำสิ เข้ามาเล่นในกรุงเทพหรือว่าเล่นในปริมณฑลนี่ สิเริ่มลำบากขึ้นแล้วครับ สิเริ่มลำบากขึ้นแหน่แล้วเพราะว่าเขาร้องเรียนหลายครับ ร้องเรียนเยอะ พี่น้องทางอีสานมาทำงานอยู่โรงงานเนาะพี่น้องเนาะทำงานอยู่ในกรุงเทพกทมปริมณฑลครับ ผู้จัดก็พอได้ มีรายได้ในส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางอีสานบ้านเฮามันก็สิ งานบุญประเพณีมันก็โอเคล่ะครับ ตามบุญประเพณีการปิดวิกก็ต้อง ที่ที่เคยไปเนาะ ครับแต่พูดถึงว่างานบุญงาน ไอ้เทศกาลหรืองานหยังก็ส่วนมากทุกมื้อนี่ก็สิมีแต่ปิดวิกกันแหละครับหารายได้ครับเพราะว่าอัตราค่าจ้างหมอลำมันสูงครับ บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนจ้างกัน4-5 หมื่นแสนหนึ่ง80,000ทุกมื้อนี่มีแต่300,000อัปครับ300,000อัปนี่วัดถึงบ่มีเงินจ้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมันมีบางหม่องเด้อที่ผมรู้ๆมาเขาลงขันกันนี่ครับครอบครัวภายใน หมู่บ้านนะหลายๆหลังคาเรือนออกผู้ละพันผู้ละ500ผู้ละพันผู้ละพันครับจ้างมาเบิ่งซื่อๆก็มีครับ ตามที่ได้ยินข่าวตามที่ได้สัมผัสมาครับ เหลือหันก็ ทำบุญเข้าวัดติดโบประมาณนั้นครับ ครับรถคอนวอยก็ทยอยถอยเข้าไปขนเครื่อง ขน อุปกรณ์ขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวป๋าโก้อัดคลิปแล้วก็จะไป ฟอร์มเครื่องครับเช็คความเรียบร้อยเดินทางไกลครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย300ตีซะว่า300กิโลไป ครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วครับ5 ชั่วโมงตรงนี้แหละครับ ก็น่าสิสไตล์เดิมแล้วครับ ออกรุ่นหมู่ครับ ก็ฮอดรุ่นหมู่คือเก่ารถป๋าโก้ <laughs> ตอนนี้ยังบ่กล้าขับแรงพี่น้องเพราะว่าเราฟิตเครื่องใหม่ครับแหวนใหม่ลูกสูบใหม่ครับ ปอกใหม่ครับ ยังบ่กล้าขับแรงครับก็ไปผมก็บ่ได้ขับรถแรงครับผมก็ไป70 75ครับลงมอก็สิมี80 90เนาะมันส่งมอมันสิไปเบรกใส่มอก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่หลักๆก็สิอยู่ประมาณ60 70นี่แหละผมยืนพื้นไว้70 75ครับความเร็วที่ไม่อันตรายเนาะตามพรบกฎหมายมันออกไว้ให้เนาะ ความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรเฮาก็เผื่อไว้ล่ะพี่น้องขับขี่ปลอดภัยครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับผมป๋าโก้ลำเพลิน OFFlCAL สวัสดีครับ